เราจะเดินไปหาพ่อนะคะ วันนี้แดด ท้องฟ้าครึ้ม ขอให้ฝนตกมาทีเถอะ อยากเปียกนะวันนี้ อยากเปียกฝนตกมาที ก่อนทำงานก็จะ จะ ไหว้เจ้าที่ไม่ได้ไหว้แบบวันนี้ไม่ได้เอาอาหารมาไหว้นะด้วยความที่รีบรีบมากๆก็ไหว้ อุทิศบุญให้เจ้าที่แล้วก็ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แถวนี้เนาะ แล้วก็ขออย่าให้วันนี้มีแดด ขอให้แดดร่มขอให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปด้วยดีขอให้แบบว่าอย่าได้มีอุปสรรคในการ อ่าปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ก็ เดินไปหาพ่อวันนี้โอ้แดดหายไปแล้ว ก็ภาวนาขอเพราะว่า ไม่รู้เนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าแดดแรงมากมันต้นไม้เราก็จะแบบ สงสารต้นไม้เนาะเขาก็จะเหี่ยวไง อ่ะโอเคเราจะรอดตรงนี้นะ ปุ๊บ โอ้ ชีวิตทุลักทุเลมากเลย อ่ะเดี๋ยวเดินไปหาพ่อตรงนู้น วันนี้เอาต้นไม้มาแค่ประมาณสองร้อยต้นนะไม่ได้เอามาเยอะ หลุมก็ขุดไว้บ้างแล้วแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะขุด ขุดเพิ่มนะคะ เราจะขุดหลุมเพิ่ม วันนี้จริงๆแล้วพ่อจะไม่เอาไม้มาปลูกด้วยซ้ำแต่แบบเฮ้ยไม่ได้ มันต้องปลูกมันจะได้เสร็จเสร็จไม่งั้นมันก็ไม่เสร็จสักทีอะ โอ้ย นี่ อันนี้เป็นเนินเขา สวยนะวิว วิวสวยมาก อุ้ย ต้นนี้จะรอดไหมเนี่ย ต้นนี้แบบดูสิ ดูสภาพ กลัวไม่รอดอะเดี๋ยวนะ ต้องนั่นให้เขาเลยปลูกเขาเลยรดน้ำให้เขา นี่รถพ่ออยู่นี่ นู่นนู่นมีคนมาช่วยหนึ่งคน สองคนแล้วก็นั่นพ่อนะคะสามคนรวมกับ ข้าพเจ้านะคะเป็นสี่คนค่ะ โอ้วันนี้ไม่ค่อยมีแดดดีมากๆเลย โอเคเดี๋ยวช่วยพ่อปลูกไม้ก่อนนะคะ คือมาแล้วก็ต้องทำตัวให้เป็นเป็นประโยชน์เนาะ
Okay. Yeah.